YouTube Channel หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนที่ สามสิบแปด สอนวิธีลบ Cached Data แอป YouTube บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการลบ cache โปรแกรมนะครับของ YouTube นะครับ แล้วก็ YouTube Studio นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะครับ สอนวิดีโอมากมายเลยนะจ๊ะ โอเคนะครับ ก็เปิดนะครับ YouTube Studio ได้เลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าวิดีโอของเรานะครับ มีหน้าปกนะครับ รูปไหนนะครับ เพี้ยนไปนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้โดยการลบแคชนั่นเอง การลบแคชของโปรแกรมนะครับ ข้อดีก็คือสามารถเพิ่มเนื้อที่นะครับบนมือถือของเรานั่นเอง แล้วก็สามารถปรับการแสดงผลของรูปหน้าปกนะครับ ให้ดูอัปเดตใหม่ยิ่งขึ้นนะครับ กรณีที่เราอัพรูปหน้าปกไปแล้วหน้าปกในช่อง YouTube ของเรามันไม่อัปเดตนะครับ เราต้องไปลบแคชก่อนนั่นเอง วิธีการก็คือกดไปที่เมนูของมือถือเรานะครับ จากนั้นกดเข้าไปหาคำว่าตั้งค่านั่นเอง ซึ่งมือถือของเพื่อนๆแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็นะตามรุ่นตามแบบตามสไตล์ได้เลยนะครับ หาคำว่าแอปให้ได้ก็พอนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบนะครับก็จะทำการสแกนนะครับว่ามือถือเรามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมือถือที่ผมใช้อยู่ก็คือ Samsung เอส หก นะครับ รุ่นเดอะนะฮะ ถึกมากนะ เปลี่ยนแบตไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะ อัดคลิปมา สี่ร้อย กว่าคลิปแล้ว <laughs> นะ เออ วนๆไปฮะ มาหา YouTube นะครับ ให้เจอนะ เพราะว่าเวลาเราไปดูคลิปนะครับ ในช่อง YouTube ต่างๆครับ เราก็จะเซฟพวกหน้าปก พวกอะไร Data อะไรมานะครับ ทำให้เนื้อที่ของมือถือเราเต็ม เต็ม แล้วก็เต็ม แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้นะ เชื่องช้า โอเค เจอแล้วนะครับ YouTube นะครับ ก็จะเป็นแอป YouTube เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ประมาณนี้นะครับ ขนาดก็คือ สี่ร้อย เมกะไบต์ ตอนเวลานี้นั่นเอง ส่วน YouTube Studio นะครับ เล็กมาก ยี่สิบเอ็ด เมกนะครับ มาไปแก้ที่ YouTube ก่อนนะฮะ กดเข้าไปนะครับ เพราะเราต้องลบทั้งสองโปรแกรมนะครับ ไม่งั้นหน้าปกเวลาเราอัพคลิปไปนะครับ มันก็จะไม่ตรงนั่นเอง โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หาคำว่าที่เก็บนั่นเอง กดเข้าไปนะฮะ จากนั้นเห็นไหมครับ ตรงกลางจอคำว่าลบแคชนะครับ อย่าไปกดจัดการข้อมูลเด็ดขาดนะครับ กดเข้ามามันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะลบ ไอ ดี เรานั่นเอง เรากดยกเลิกไปอย่างใจเย็น <laughs> นะฮะ แล้วกดลบแคชไปครับ สิบสี่เมกเองนะ กดเข้าไปนะครับ เรียบร้อยเป็นศูนย์แล้วนะครับ กด back ที่ซ้ายมือด้านบนได้เลยนะ โอเค ไปลบที่ YouTube Studio กันต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ กดที่จัดเก็บที่อยู่ตรงกลางจอครับ กดเข้าไปครับ แคชอยู่ที่ สี่เมกนั่นเอง กดเข้าไป แค่นี้เอง ง่ายๆ สบายๆ นะฮะ จบแล้ววิธีการลบแคชทั้ง สอง โปรแกรมนะครับ ซึ่งนะครับ เราลบแล้ว เราก็ต้องไปดาวน์โหลดนะครับ นะ เดี๋ยวครับ รอสักครู่หนึ่ง เพราะว่าการเข้ามาสู่หน้าต่างของการตั้งค่าระบบนะครับ จะทำการประมวลผลแล้วก็กิน ซี พี ยู อย่างแรงนะจ๊ะ มา นะครับ เปิดแอปพลิเคชันนะครับ YouTube Studio นะครับ กด Refresh กดเอานิ้วลากมานะครับ สักทีหนึ่ง พวกหน้าปกนะครับ มันก็จะทำการรีเซ็ตนั่นเอง เราไปกดตรงนี้เลยครับ ดูที่ Playlist นะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ หน้าปกก็จะทำการอัปเดตนะครับ ให้เป็นล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาดูที่ YouTube กันนะครับ นะ กดเข้ามาแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ระบบนะครับ ถ้าเป็นเน็ตความเร็วสูงก็จะทำการโหลดได้อย่างรวดเร็วทันใจครับ พวกภาพย่อนะครับ นะกด playlist เข้าไปนะครับ นะ เรียบร้อยปกตินะฮะ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ เพราะเพื่อนๆบางคนนะครับ ถามมาว่าทำไมอัพหน้าปกแล้วมันไม่ตรงปก เพราะว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ลบแคชนะครับ ในโปรแกรมก็ไปลบแคชตามที่สอนได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ